และเป้าต่อไป ที่จะทำให้เราทุกคนปลื้มซึ่งก็คือ เนื่องในวันมหาปูชนียาจารย์ ซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ 3 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2566 ด้วยตัวเลข 5,086 ล้าน 333
สาธุ
เมื่อทุกคนเห็นเป้าแล้วต้องปลื้ม ให้สวดกันทะลุในทุกๆเป้า และให้สวดด้วยความปลื้ม ประทับใจอย่างถูกหลักวิชา ลืมไม่ลง คงไม่ลืม ปลื้มทุกชาติ จนถึงที่สุดแห่งธรรม
สาธุ
สุดท้ายนี้ ขออานุภาพแห่งบุญ ที่ทุกคน ได้ตั้งใจมาร่วมกันสวดธรรมจักร เพื่อบูชาธรรมคุณยายอาจารย์ จนไปถึงเป้า จงส่งผลดลบันดาล อภิบาลปกป้อง คุ้มครองและรักษา ให้ทุกคน ประสบแต่ความสุข ความเจริญ รุ่งเรือง ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วยอย่าไข้ ให้มีอายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีเป็นนานๆให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จะประกอบธุรกิจการงานอันใด ก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ และให้สมหวังดังใจในทุกสิ่ง จงทุกประการเทอญ
สาธุ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนามัสสา มิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญลูกหลานคุณยายผู้มีบุญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ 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 ตั้งใจกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ได้บุญกันเยอะๆทุกท่านทุกคนเลยนะ
สาธุ
ให้มีสายบุญสายบารมีเชื่อมกับมหาปูชนียาจารย์ พระเดชคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปทุกภพชาติเลยนะจ๊ะ
สาธุ
แล้วบุญไปฝากทุกคนในบ้านด้วยนะ
สาธุ
สร้างบรรยากาศดีๆภายในบ้านในที่ทำงาน ด้วยรอยยิ้มและปิยวาจากันนะ
สาธุ
ลาไปรวยๆกันทุกคนเลยจ้า
สาธุ ครับก็เราก็ชิตังเมกันเรียบร้อยนะครับเป้าต่อไปก็วันมหา